นะตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมโพภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักสาธุเด้อ สักเคกาเมจารุเปคิริคิคลาตาเทจันตาติเควิมเน อิเปลาเทจะคาเมจารุวนาคหาเนเคหาวาตุหิเคเต โอมาจยันตุเทวาคลทาลวิทเมยาคาตันทพนาคา อินทันตาสันติเกยังมุนิวลาวาจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวันหากโลอายัมปทันตา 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 สาธุเด้อองค์เทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระแม่ธรณีพระแม่คงคาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพทุกพระองค์อยู่ที่ตำหนักญาทับทิมนี้หรือเจ้าปู่เจ้าย่าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาซอยพวกตกข้าพเจ้าในมื้อนี้วันนี้จงมาอนุโมทนานั่นตกข้าพเจ้าก็คือองค์เจ้าปู่ไส้น้อยเพิ่นกะสิออกเพิ่นมาทายถ้ำนี่ล่ะเพิ่นกะสิขอให้บันดลจิตบันดลใจเพิ่นให้คล่องไปให้เห็นคิดเห็นสู่บารมีเด้อขอให้มันได้บารมีให้ได้เฮ็ดได้สร้างหอลังข้างที่อยู่ทางหน้านี่ยังหนาแสนนานเด้บ่แล้วง่ายเด้ก็ขอให้องค์ท่านองค์เทพทุกพระองค์จงซอยเหลือเกียรจุนพวกผู้ข้าเด้อสาธุ
มีตัวเก่าเลย
โอ้ย
มีใจหน่อย
ได้เนาะดอกไม้สวรรค์
เอา
ค่ะ ดอกไม้สวรรค์ปูยังย่ำตัวเก่าบ่ค่ะปู
กติย่ำตัวเก่านี่ละบ่เปลี่ยนบ่แปลงดอก
ค่ะ
ตั้งแต่มือ งวด ต่องวดมาจนฮอดโค้งสุดท้ายก็บ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มันก็สิ265เนาะเด็กโตแม่นบ่
ค่ะ
ที่ปล่อยออกไป265กับ32 23ละ25
ค่ะ หลังจาก ที่ปูปล่อยไปตองวดค่ะ ปูได้ฝันอีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะปู
ก็ได้ฝันอยู่ดอกก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
ฝันว่าได้สิ่งของอันใดก็ได้ไม่ เขาก็เอามาให้หอดเงินหอดซ่านอยู่
ค่ะ
ก็ปู่ก็คิดว่าฝันดีอยู่ดอก
ค่ะ
ปู่คนว่างเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเด้
ค่ะ
เพิ่น
ค่ะ
มีคนมาก
ก็ว่าเพิ่นฝันดีปู่คุณว่างก็ได้
ค่ะ ซึ่งปูคุณว่างเป็นตัวใดก่อค่ะปู
เพิ่นร่องไว้กับ3โอ้59บ่ ตัวของเพิ่น
ซึ่งของปูคุณว่างเป็นหาเก้ากับเก้าหาครับ
แม่นบ่ แม่น
เออ
โบ
มัน
นั่นล่ะของเพิ่น
ค่ะ
ก็ตัวเดียวกันนั่นละ6
เพิ่นหัน
ค่ะ
กับ 9มันก็ตัวเดียวกันอยู่
หัว
ค่ะ
ตาของแม่ทับทิมนี่ไปเสี่ยงอันค่ายหินน้ำโศกนี่
ค่ะ
เห็นเพิ่นเสี่ยงดอกแม่นุ่มกับบ่เสี่ยงจักเทียเพิ่นบอกแม่นุ่มกับบ่เสี่ยง
ค่ะ
แต่ว่าให้มอบให้แม่ทับทิมเป็นคนเสี่ยงเนาะเพิ่นว่า625นี่ให้ยกขึ้นเบิ่งดูคันมันแม่นอีหลีว่าซั่นแม่นุ่มก็เป็นผู้นั่งเบิ่งเตย
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็
ล่ะว่า
ค่ะ
คิดว่ามันสิบ่เปลี่ยนดอก
เพิ่นสิว่าจังใด ยกจังใดก็บ่ขึ้นเด้
ค่ะ ค่ะ
โอ้เพิ่นว่าจังใดบ่ให้ยกขึ้นก็ยกขึ้นให้ว่ายกบ่ขึ้นก็คือบ่ขึ้นเด้ค่ะ
ค่ะ
เอ้ามันบ่แม่นสิแม่นตัวนี้แต่ว่าองค์แค่น้อยนี่คือว่า265เนาะ
ค่ะ
มันองค์แม่ทับทิมไปเสี่ยงนี่เป็น625 เอ้า
ก็ตัวเดียวกันนั่น
ค่ะ
มันคือตัวเดียวกันอยู่มันยังเป็นซับกันอยู่เด้เนาะค่ะ
ละ
ค่ะ ค่ะ
เอ้า
ซึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะแต่ซับมองกันอยู่เนาะค่ะเนาะ
มันก็ตัวเดียวกันอยู่เฮาซับกันไปกันมา
จ้าจ้าก็คือว่าอยู่ตัวเดียว
นั่นล่ะ จ้าจ้า
ค่ะ
ตัวเก่า
ยังเสี่ยงได้อยู่เด้ค่ะแต่ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ฮู้ตอน
ค่ะ
แต่ว่าเลขก็อยู่ตัวเก่าอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตัวเก่าว่าไปไส
แต่ว่าปูก็สิเพิ่มให้จักตัว
ค่ะ
ย่านมันลดแต้มเนาะ
ค่ะ
สิเพิ่ม ตัว52นี่25นี่ปูสิเพิ่มค่ามันขึ้นเตี้ยมก็สิเพิ่ม35
ค่ะ เป็น35เพิ่มเป็น35เนาะปูเนาะ
เพิ่ม35
ค่ะ
แต่ว่าเลข3ตัวนี่ให้ซับกันเอาเด้อ
ค่ะ
บางที่มันก็จะมา26
ค่ะ
65ให้ซับกันเอา แต่ว่าเลข3ตัวนี่ปูว่ามันจะมาอยู่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าเลขล่างนี่ปูคิดว่ามันสิ ย่านเลข3ตัวนี่ตะเกามันก็ให้บนมันก็ลงล่างเนาะ
ค่ะ
ย่าน6556นี่ลงล่างย่าน
เขาก็ซับเอากันแล้ว
225นี่ขึ้นบน
ค่ะ
นี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าปูกับมันใจ25นี่ละ
ค่ะปูมั่นใจ25เนาะค่ะเนาะ
25
25นี่บนบวกล่างบ่ปู
บนบวกล่าง
ค่ะ
ปูกับย่านมันขึ้นบนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า23นี่ปูกับมันใจดิเนี่ย
ค่ะ
ปูให้มาตั้งมือแรกเลย
ร่องเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ละปูมันใจอยู่23
ค่ะ
เพราะว่าปูได้แต่งตะตองวดปุ่น23นี่
ค่ะ
กับ265
23กับ265เนาะค่ะเนาะของปูเนาะ
ได้มามันก็บ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
625มันก็ตัวเดียวกันอยู่ดอกกระซับกันเอา
ค่ะ เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งดูค่ะปูเน้นตัวใดก่อนเดี๋ยวแอดมินจะวงให้ FC เพิ่นเบิ่งค่ะปูเน้น25เนาะค่ะเนาะล่างบวกบนบวกล่างเนาะค่ะเนาะ
25กับ 23
25กับ23ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
ถ้าปูกะ บาสิมาล่างหันละ
ค่ะ
บางที่มันก็จะขึ้นบน
สำหรับสามตัวนี้ปูเน้นไปตัวไหนคะ
625
625เนาะค่ะเนาะ
625
625ค่ะ ค่ะ ซึ่งเลขสองตัวปูเพิ่นกะ เดี๋ยวแอดจะซูมให้เบิ่งค่ะพี่ นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางตัวเลขของพ่อปูร่างทรงชายน้อยค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะสองตัวปูก็เน้นไปที่25กับ23ค่ะซึ่งสามตัวปูก็เน้นไปที่625เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ
3ตัวร่อง
จากไป
กับ เนี่ยกับฝากนี่ละ
ค่ะ
ถ้าเขางวดนี้เนาะปูกำลังสร้างหอระฆัง
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญน้ำกันผู้ละบาท2 บาท
ค่ะ ปูกำลังสั่งหอระฆังเด้อพี่น้อง FC เด้อซึ่งก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่หลายค่ะพี่น้องท่านใดอยากจะร่วมสั่งหอระฆังกับปูกะ
กำลังสร้างหอระฆัง หัวตา ตั้งเสาขึ้น
แอด ค่ะ
หอระฆังเฮาก็ได้มันก็บ่ เสียง่ายดอกเพราะว่าเฮาก็บ่มีปัจจัยติดต่ออีก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดอกไม้สวรรค์เฮาเขางวดนี้ก็ ขอ พ่อแม่พี่น้องละทุกผู้ทุกคนซอยกันผู้ละบาท2
ค่ะ
บาทมาซอยปูถ้าเขางวดนี้ก็สิ ใครอยู่ดอก
ค่ะ เขางวดนี้หอระฆังเขาก็สิบ่ได้หน่อยก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่ปู ภาวนาให้เขาเนาะค่ะเนาะปูเนาะ
ปูก็อยากภาวนาให้มันเข้าหั่นละ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งตัวเน้นของปู23กับ2หาตัวรอง3หาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะอยากจะสั่งหอระฆังค่ะพี่น้อง ค่ะ กะมีซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะปูเนาะ
มีตำหนิละ
ค่ะ
เห็น3ตัวนี่เด้อ
ค่ะ
นี่2 5
ค่ะ
แต่ว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเด้อ
ค่ะ
บางก็ เลข2ตัวเลขล่างกับ2 3
ค่ะ
ตัวร่องลงมากับ2 5
ค่ะ
เพราะว่ามันผู้กันเน้น2ตัวนี้ละ
ค่ะ
มาใน3 3 5นี่เป็นตัวร่องเด้อ
ค่ะ
นี่ ตัวนี้ก็มันกับตัวเดียวกันอยู่ดอก
ค่ะ
นี่6กับ9ตัวเดียวกัน5 5กับ6 5 5 6 9 5 5 9
ค่ะ ปูบอกเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ตัวเดียวกันเด็กมันก็ดอกไม้สวรรค์เฮามันก็บ่หลายตัวดอกมันซับหน้าซับหลังเสื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคือหลายตัว
มันเบิ่งคือหลายซื่อๆเนาะปูเนาะ
แมน มันก็ เด็ก2ตัวมันก็มี2หาง3หางกับ3 หานี่
ค่ะ
ซุ้มนี้ก็ซับกันเอา
ค่ะ สองหางเน้นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
สองหางเน้นๆรถ
ค่ะ ค่ะ ท่านใดเขามาแล้วก็เก็บไปพิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขของค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะปูกับย่าขอบคุณค่ะปูกับย่าค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุ